งงปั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 ง ปัง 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 อ่า อ่า เฮ้ยไปใส่ คนช่วยไปใส่ ไปแล้วไปแล้ว คนช่วยจะไปใส่ ฮะ ใหญ่ไปใส่ แอะ แอะ แอะแบบ เจียไหม อาจารย์จะไปเล่นเพื่อนแล้วนะ เอาเอาปิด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  เอาปิดไปเล่นนะ เอ๊ะ อ่า อืม อ่า อ่า เห็นนี่ยังฮะ เอาใจเอาเลยครับ ไปใส่บ่ได้เด้ไปบ่ได้จะตกไป ไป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 ได้ ลงมาลงมาแล้ว เอาแล้วเล่นแล้ว กัดมากระดาษเอา มาคาเกลี้ยง อืมอืม อ่านหนังสือแม่มาด้อง เห็นพี่อ่านอะไรอ่านตาม พี่ไหนฮะอ่านหนังสือมันมวนปะ ลาเดี๋ยวเปิดกล่องนะ ฮะ อ่านหนังสือนั้นมวนปะ ฮึบ เอาไปเล่นตื้อเทปพ่ออีกแล้ว ยิงยิงยิง ยิงเลย ปัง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  งงปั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 ง ปัง ปัง ปัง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 อืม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  ปัง ปัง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 เฮ้ปงปงไปละลังปงปงเป๊ะปัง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 เฮ้ปงปังไปละลังปังปังเฮ้ อีหลาไปยัง ไปเหี่ยว ฮะ ปัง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  ปัง ปังปังปะละลังปังปัง ปัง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 เฮ้ยปังปังปะละลังปังปุ๊ ปังปุ๊ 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 อะปังปุ๊ อะปัง ปุ๊อืมแนมคือเดี๋ยวคนเฉย ปัง ปัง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 ปุ๊ปุ๊ปังปัง ปัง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 ปุ๊ปุ๊ปังแปลหลังปุ๊ปุ๊ ปัง ปัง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  งงครับเขางงอยู่ปัง ปัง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  ปังปังแปลหลังปังปัง ปัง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  ปัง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 เปะปัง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  เอียงงเอียงอีหลังงงเอียงฮะ หืม อีหลังงงเอียง อีหลังงงเอียง กำลังงงอยู่กำลังงงอยู่ อ่ะอยากอยากยิงอยากยิง อยากยิงนะ ปัง ปัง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 เจ๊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  ปัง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 เจ๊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 ปัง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 อ่ะ หายิงเลย ยิงเลย เพื่อเสียใจไอ้ บ่สนใจเฉย คนสวยบ่สนใจว่า บ่สนใจเลยว่า อย่าเลยเพื่อนอย่าเลยเพื่อนบอบอบอ บอเลยเพื่อนบอเลยเพื่อน บอเอาบอเลยเพื่อน ยิงเลยยิงเลยยิงเลย เฮ้ย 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 ถือใจแล้วครับ อืมอืมอืม อืม อืม เยอะ เยอะ อืม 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 อืมเป็นเนี่ย ถูกใจป่ะ ฮะ ถูกใจแห้งป่ะ อยากได้ใจแห้งนะอืม อืม อืม ใจแห้งป่ะ ใจแเฮงบอ อีหยัง อีหยัง
ไปกี
อีหยังเป็นไรอีหยังเป็นหยัง ฮะ อืมถึกตาถึกของไม่ถึกจมูกเจ้าของ โอ้ยเลียอีกแล้ว เศร้าเลียเด้อเศร้าเลีย เอาแล้วเอาแล้ว เห็นยังเลยมามาบแล้วเอา เอา เอา สนใจอีหยังเอา สนใจนาฬิกา ฮะ นาฬิกามีหยังก็สนใจมัน ฮะ
ใจ
ฮะ แล้วเป็นหยัง อีหยังอีหยัง เอ้ยตกเจ็บเอ้ยเจ็บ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  เจ็บแห้งหลาย เอ๊ะ อืมเจ็บเจ็บ อืมบ่ยอมบ่ยอม อืม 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 แย่ อืม เอ้ย ห่วย คุยแห้งแท้ อืม มานี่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  เย้กินบ่ได้ อืม <laughs> มักคักบ่เล่นบ่เล่นบ่กินนะ เดี๋ยวจะห้ามกินได้อีหลานะ อืม อืม นี่พ่อไปใส่ฮะผู้ช่วย พ่อห้ามบุญไปใส่ อืม ช่วงนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่อง
SOMCHAI ELE ด้วยนะคะ
อืม บายบายบาย นี่อืม เฮ้ย